สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไป FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official มื้อนี้อากาศร้อน เราพักแรมอยู่ที่พัทยา มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวจากนอร์เวย์แจกน้ำน้องๆ แล้วก็ขอขอบคุณเสี่ยบี้กับซอเพิ่นมาแจกเครื่องดื่ม เด็กน้อยมาเอาเด้อล่ะเด้อน้ำแข็งอยู่ในบ่โดนเด้อมันแดดเด้อ
มาทีมงานเอา
อ่ะเชิญทุกๆคนนะคะ เชิญทุกๆคน ขอให้พี่สาวจากนอร์เวย์และก็เสี่ยบี้กับซอเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงลำๆรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรง นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้แก้วมณีโชติ
ขอให้ฮุ่งเฮืองเรืองเดือมหลั่งไหลคือน้ำ
ค่ะ อ่ะ อยากได้อะไรหยิบเอาเลยค่ะ นี่แก้วนั่นน้ำแข็งจ้า เครื่องดื่มอันนี้สปอนอันนี้ของเสี่ยบี้ อันนี้ก็คือสปอนเซอร์โค้กกาแฟอ่ะมาเด้อมาเด้อแม่นุ้ยแกะเลยค่ะ ทีมงานคอนวอยเชิญเลยค่ะว่าเอียงไม่ดม ทีมงานคอนวอยเข้าแถวเลยค่ะ ขอขอบคุณพี่สาวจากนอร์เวย์นะคะ ขอขอบคุณเสี่ยบี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณซอคนสวยของเราด้วยค่ะ เชิญค่ะ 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 แก้วอยู่ตรงนั้นเด้อค่ะ เด้อน้ำแข็งใส่เลยค่ะ
เอาอยากได้หยังหยิบเอาเด้อคนละอันละอัน
คนละอันคนละอันค่ะหยิบเอาเลยเมื่อนี้ปรากฏว่าแดดคักหลายแม่นุ้ยแม่นุ้ยเอาอะไร เอาเลยเอาไปเป็นแพ็คโลดเอาไปเพื่อพ่อไป เออ เอาเลยค่ะหยิบเอาเลย เออ หยิบเลยค่ะ ใส่ลานคอนวอยที่เฒ่าที่สุด อันพอคอนวอยที่เราอายุหลายก็มูแม่คือเบิ่นแล้วมาเอา มาเด้อแม่ก๊อบก๊อบปลุกหมูมาเอาลูกเดี๋ยวมันเบิดก่อนในลูกมา <laughs> เดี๋ยวอะไรอะเด็กดักอันนี้สโลแกนส่วนตัวเลยแม่นบ่หาเด็กดัก <laughs> ขอให้ร่ำร่ำรวยๆให้ฮุงฮุงเฮงเฮงกิจการรุ่งเรืองเด้อค่ะเด้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้แก้วมณีโชติขอขอบคุณพี่สาวจากนอร์เวย์ขอขอบคุณเสี่ยบี้และก็ซอ มาเด้อจ้ามาเด้อ ผู้ใดได้ยินแล้วว่ามาเอาก็คือ สารสิทธิ์
อย่าลืมเก็บขยะน้ำเด้อ
เก็บขยะน้ำเด้อล่ะเด้อ
ขยะขยะ
พี่ตุ้ยเอาหรือยัง
กำลังครับกำลัง เราต้องเอายัง
ของปวดพระเยเตรียมได้ปลาวางอยู่ในอันนั้น อันมาเอาไว้ให้อาจารย์วางแน่ กันใช่
ขยะเด้อครับขยะเด้อ โอ๊ตน้ำโอ๊ต เอาไปพ่อเด้อเอาไปพ่อกินเด้อมันหลายคน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้านหลังรถบัสดีไปบอกเพิ่นแน่ เออบ่เอิ้นนางแน่แม่เอิ้นนางแน่นางว่าฮ้อนๆบ่มีน้ำแข็งบ่มีน้ำเย็นๆกินว่าซั่น นี่เด้เอาเนี่ย พี่น้องถามหาลายคอนวอยที่อายุเยอะที่สุด64 ปี
พ่อดอนนี่
พ่อดอน มาแม่พ่อดอนมาพ่อ
เต็มจักคนน่ะ
เอาแก้วไป
มาเด้อมาเด้อเอื้อยมาเด้อทีมงาน สู่ทุกๆแผนกจ้าเชิญเลยค่ะ ขอขอบคุณซอแล้วก็เสียบี้แล้วก็ขอขอบคุณพี่สาวจากนอร์เวย์ ผู้สนับสนุนเครื่องดื่ม โอ้น้ำแข็ง เออ
โดมนี่ผมเอาไว้แดนเซอร์นะ คนแดนเซอร์วันสิบคนกินของ ผมแบ่งไว้อยู่
เอาไปเบิดโลดนี่เพิ่นเอามาให้อาจารย์วางเอาไปเลยนี่กาแฟเออเอาไปเลย
ได้ไหม
ว่าเพิ่นนี่ไปไว้แจก
เอาไปเลยค่ะไปเลยเลยแม่เอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้แม่สิเอาไปคุณนะ
หายกไปไว้ ยกไว้ท้ายรถนี่
ไอ้สามอยู่ใส่ผู้บ่ทันได้มาเอา เออเอาออกเออง่ายออกเออแบ่งไว้ตะเนาะ
เอาไว้แดนเซอร์เนาะ
เออ
แข็งมาเอา
บ่บอกปลูกกันมาเอามาเอาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อ
ไว้ท้ายรถหลังนี่
ฮะ
นี่นุยหลังนี่
มาเป็นจังไหนไอ้อากาศมื้อนี้
โฟร
สุดยอดคักเลย แดดแต่มีลม ดีนะดีนะยังมีลม คันว่ามีลมนี่โอ้ใจขาดพอดี พุ่นพุ่นทั้งหลังทั้งหลัง
มันต้องได้ใช้ถัง แต่ว่าเอาดอก ไม่มันมีน้ำในอันนั้น
ช่วงนี้เต้ามาแห้งมันบ่เอาแต่อยู่นี่กะ ไอ้กันใช้กะ
ไม่ให้กระซางเท่าแต่3,000นั่งอยู่
เออ
โอ้ย
คัก
อ้าวมึงเหวี่ยงแมวมึงก็ตาม
<laughs> เบิ่งแยงแม่ได้ตี เอาโทรศัพท์เฮียละพุ่น ขอขอบคุณน้ำเย็นๆขอขอบคุณหลายๆขอขอบคุณพี่สาวจากทางนอร์เวย์ขอขอบคุณเสี่ยบี้กับซ้อเพิ่น เออ เครื่องดื่ม อันนี้แยกอันไว้ให้ไผนี่
เอาไว้แดนเซอร์
เอาไว้อีก
คนที่เขา
อ๋อจะสิละลายพวก
อย่าลืมเก็บขยะนะ
เก็บขยะด้วยนะคะเก็บขยะด้วยกินแล้วเก็บด้วยนะลูก
เธอพูดอะไรจะกินก่อนเนาะ
ไบเออร์ไบเออร์ได้น้ำหรือยัง
มาเร็ว
มาลูกมา
น้ำแข็งก็
เอิ้นหมูมาเอาน้ำแหน่หมูทั้งหลังที่บ่ทันได้ตื่นน่ะเอิ้นหมูมาเอาน้ำ
มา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 
นี่ยักษ์มึงกินเหรอเนี่ย
เอาแก้วมาหนึ่ง
<laughs> เขาแฮงเจริญอาหารอยู่อย่าไปหาเฮ็ดน้องแฮงผู้น้อยผู้จอยอยู่ เจ้าก็ได้
อยากก็นอน นอนแล้วมันก็ย่อยตื่นขึ้นมามันก็หิวไหม
เอาคนผู้เดียวคือหลายขวดเท่าละนี่
หมูฝูง
โอ้หมูฝูง
ก็ไม่ใช่หนุ่ยไม่ใช่หนุ่ยก็มาเหลียเพื่ออะไรอะ
แล้วก็ไปตะเกียกงูเรา อ้าว โอ้ ขอขอบ พี่สาวจากนอร์เวย์แล้วก็เซียบีกับซอเพิ่น ขอขอบบุญขอบคุณน้ำสะอาดสะอาดเย็นเย็นอร่อยอร่อยหวานหวาน ก็นี่ดีน้ำสะอาดสะอาด
นอนมาละ นี่ไง
นี่สะ
ไม่เปิดไปได้
เหรอ มื้อแลงบ่
ไม่ต้องมีอะไรกันมา
มื้อแลงค่อยไปเล่นน้ำหมู่ก่อน อยู่น้ำหมู่น้ำพวกไปใส่ขาดหมู่ขาดพวกก็บ่ได้
ก็เล่นอยู่ขวามือ ประมาณสัก300 เมตร ขวามือเนี่ยซ้ายก็ได้
ทั้งหลังตื่นเบิดไป
เออจะเมาเด้อ
ว่ามาเอาเด้อมาเอาเด้อผู้ใดยังมาทันได้น้ำ
ที่บ้านได้กินนะ
เออ
กลับบ้านมีซีเอคือ
บ่แม่นดอกอยากให้ทั่วถึงกันเพราะว่าอากาศร้อนผู้ใดก็ตั้งอยากกินบัดบ่แม่นว่าเบิดแล้วเอาคือบ่ได้น้ำหมู่บัดสิว่า
เศร้ายังเปมันมีสาหร่ายปืนอยู่นี่กูไปหมดเลย เหี้ยเนาะ ยินชี่หามึง แต่ดีๆเนาะแต่บริสุทธิ์ตัวเดียว
แต่บริสุทธิ์ตัวเดียวบางๆใช่ไหม
ไปหัวกระเด็นอ่อนพอดีไหม
แต่กูเป็นบริสุทธิ์
ใส่
ใส่บอดี้มาเลยเอาไปแล้ว
เล่นน้ำทะเล
ไปปะ
โอ้
โอ้ยต่อแมวละ
บ่ย่านเพิ่นนั่นนี่แมวล่าแล้วกันนี่เนาะ
ไม่ต้องยากเนาะ
ดีนะยังมีลมถ้าไม่มีลมเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะ
คอยกันดึงไว้ที่ใหญ่ปิวเด้อจะสั่งงานในกันอีกเด้อ ดึงไว้เด้อ บ่แม่นยังดอกขาเต้นอันนึงลืมไว้บัดนี้
อยู่ใส่
คนไอ้พญานายลืมไว้เนี่ยว่าหลังไปที่เนี่ย
เออ
นั่นน่ะ คอยมันเก็บไว้มันเรียกคาไทยอยู่นะ เอาขาไอ้ LED มาใส่ไว้อยู่ พญานายลืมขาไอ้อันนี้ ลืมขาเต้นไปอันหนึงเป็นเก็บมาให้อยู่สนามเป็นเพื่อนเด็กคนไหน
เออ เออบ่ได้กินดอกว่าซั่น
เขาติดตอก กิ่งไปตี
ตก
ตอนแรง
ตอนแรงๆแดดอ่อน
ๆเมียนประมาณสัก5-6 ทุ่มตอนนั้น
ๆโอ้มีแหง กินน้ำเย็นๆแล้วก็มีแหง
ไปทางไหนกันหรอกเต้นมือเข้าก็ได้เห็นหนาอยู่
เอาพี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุมสุขคนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ ช่องตองอูลำเพลิน Official นะครับผมติดตามกด Subscribe ต่อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขุมสุขคนครับสวัสดีครับ